แม่ตรี
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงเนาะ เอฟ ซี โศกหมานกันแน่บ่เนาะ
หกสองตรงๆเนาะค่ะ
หกสองตรงตรงๆผู้น้องผู้ทั้งคนก็ว่าเลขตัวเก่าเนาะ
เป็นนางเอกคักแท้หมู่บ้าน
ครับ
ผู้ทั้งคนก็ว่าบ่ได้ซื้อว่าเลขตัวเก่ามันบ่เพิ่นว่า
เออเออเพิ่นก็วางซั่นล่ะ
นี่ล่ะส่วนมากที่บ่ได้
จ้าก็ว่าเลขตัวเก่า
เขาเจ้าตัดออก
อืม
ไปว่าแม่น้อยเรามาแล้วก็ได้หาพันมื้อเช้าอาจจะว่าเราเอาเงินให้แมวจะมาสอนสู่ลูกสาวฟังแม่น้อยเรามา
อืม
ค่ะ
เราเราแก้แค้นเลขวิ่งได้
อืม
ไปว่าเอาเลขเลขเขามาเลขเขามาสองดิว่าสั่นแล้วว่าเอาไม่น้อยสั่นจัดไปเลยว่าสั่นสองเนี่ยเอาเกตสองกับหกสองจัดไปเลยไม่น้อยสั่น
โอ้
เราได้ห้าพัน
โอ
ไปวัดพ่อกันมื้อเช้านี่เอาเงินให้ยายเฒ่าร้อยหนึ่งเลย
้
เพิ่นย้ำกันเมื่อเมื่อวานนี่บ่ค่ะ ย้ำกันเจ็ดสองหกสองเมื่อวานนี่เนาะ
ปล่อยแต่ก่อนเสี้ยนรุ่นอยู่ดิ
แต่ว่าแนวทาง
เลข
แต่ว่ามันย้ำไม่อีก
โอ้มายำใหม่เมื่อวานเมื่อวานนี่ก็มายำใหม่แต่ว่าครั้งสุดท้ายบอลปล่อยตั้งแต่อั่นมีแต่หวยลาวดอกเนาะ
ครับ
แต่ว่าหวยอันนั้นก็ก็เว้านายโยก็เว้าในอันนั้นนายโยไปน้ำอยู่นะ
ถ้าเกี่ยวเขาตรงๆเนาะแม่ตรีเนาะ
เขาตรงๆแต่ว่า เขียนไว้สามสิบสำนัก
หกสองไม่ได้กลับ
อัน เล่าวพัฒนามาขึ้นนี่
เดี๋ยวขอขอไทยก่อนนะจ๊ะแม่
บ้านนี้
เดี๋ยวขอขอ
โอ้เอาไทยก่อน
ครับขอเวลาสิบนาทีครับ
จ้าขอแนวทางของไทยก่อน เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นจะได้บ่สับสนนะจ๊ะ
จ้า บอกเลยเนาะ
อันแนวทางของแม่ตรีนี่คำนวณ
คำนวณ
คำนวณแล้วแล้ว
คำนวณ เมื่อคืนโอ้ยสิสอนให้ฟังตัวละลืมตัว
ฝันบ่
โอ้มีฝันอยู่
ฝันบ่ครับ
อันคำสิสอนให้ฟังก่อนโอ้บาดบาดปล่อยเลขล่ามันไปสอนบอก
กับ
แต่ว่าคำนวณเลขล่าไว้ก็เลยมาฝัน
อืม
คำนวณเลขล่าไว้ฝันวะเห็นคือวังหนึ่งกันบ่อันไปออกเลขกันห้าน้อยคนเขาเจ้าก็ถือกันอยู่ดิเลขห้าน้อยน่ะ
ค่ะ
เลขกับว่าเขามาบอกว่าพ่อสอเกตหานะงวด
อืม
วันนี้แม่อาจารย์ได้เลขอันซื้อทั้งลาวซื้อทั้งฮานอยอาจารย์ได้น้ำแม่อยู่อาจารย์มันได้เห็นว่าที่ปล่อยสามศูนย์เลขเลขรัฐบาลไทย
ค่ะ
ไปออกธกสศูนย์สาม
ค่ะ
เมื่อวานนี่เฮ็ดปุ๊บบ่เบิงเบิงก็น่าจะเลขธกสมันออกหาโมงกว่าๆเนาะ
ค่ะ
ออมสินนั่นออมสินนั่นน่ะ
จ้า
เลขออมสินออกศูนย์สามโอ้ยสิมาลุ้นเลขได้เนาะเลขใหญ่บัดนี้ว่าซั่นแต่ว่าก็บ่ถือตัววงเนาะนั่นล่ะ
บ่ถือตัววง
บัดนี้การ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าจังใดก็แม่
ว่าหยังของเขา
หมูเมื่อคืนนี่ฝันว่าหกทุ่มยังบ่หลับสิเข้าตีหนึ่งคำนวณเลขอยู่หั่น
ค่ะ ค่ะ
บานนี่ก็คือจังสอนให้ฟังหั่นล่ะบัดนี้นอนหลับไปพอดีเฮ็ดเลขโอ้ยอยากนอนแห้งแล้วนั่นชมพูโทรก็โทรมาหลายจังซี่นะ
จ้า
ทั้งโทรมาก็ทั้งว่าเดี๋ยวนี้คำนวณเลขอยู่เขาเจ้าก็โทรมาถาม
ค่ะ
คำนวณเลขอยู่เขาเจ้าก็ฮู้อยู่นะก็เลยปล่อยไปบัดนี้หลับปุ๊บไป สร้างยางมาเป็นโอ้ยตัวบักใหญ่ โตก็ได้อันอีหยังล่ะ
อืม
อีหยังแนวสับหัวมันน่ะที่เขาอั่นขี้เขา
อ๋อ
ขอ
ตะกอขนาดนั้นเขาเอิ้นตะกอบ่สับหัวโปกโลดไม่ตีที่เป็นผู้ไปสับ
ค่ะ จ้า
สับหัวโปกโลดล้มตึ้งรุ่นสร้างตัวนั้น
อืม
ล้มลงแล้วบานนี้ก็เลยว่าโอ๊ยกดชิงลูกเนาะ
ค่ะ
บานนี้อัน เสียหาเลียบัดสร้างล้มลงแล้ว ไปหาเลีย อีหยังเขาเอิ้นอีหยังมันสิเสียกมาสองทางง่าคือง่วงอีหยัง
ง่า ง่าจ้ะ
งามัน
จ้าบานนี้ ทอนทอนทอนคานี่แหละคานี่แหละเสียวไปหยังในความฝันน่ะเว้าตอบเพิ่นว่า อันแม่เสียวไปหยังอันนี้ เสียวไปอัดกรอบรอพระว่าซั่น
ค่ะ
เว้าตอบเขาว่าแล้วหูเมียเด้ หูเมียนี่ฝันเท่านี้นึงดิ
ฟันดีตอนนี้ได้ลมสร้าง
ก็ ก็เลยมาสอนให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเพิ่นก็เจ้าก็เลยว่า ตีใส่ว่าสร้างมันเป็นเก้าเพิ่นเลยตีใส่ว่า อันบอกให้เพิ่นตีซอยแน่นะเพิ่นเลยบอกตอบว่า
ต่างก็เป็นเก้า
ห้าเก้าหกสี่เก้าหกว่าซั่น
อืมผู้บัญชี
ผู้เพิ่นตีให้นะ
อืม
บัดนี้แม่ตีก็เลยว่าเบิ่งเลขคำนวณเลขเก้าหกก็มีบัดนี้
อืม
เข้ากันกับผู้เพิ่นตีนะ
เขาเลข เขาเลขคำนวณอยู่ตัว
อืม
จ้าเลข
นี่ตี
แต่ว่าก็บ่แน่
เขาเลข
มันอาจจะเป็น
แต่ว่างวดนี้
นิมิตฝันที่ดีของแม่เพราะว่าแม่ล่มสร้างแล้วสร้าง
สร้าง
มันเลขอาจสิเข้า
จ้า
เพราะว่าลมสร้างได้ติ
มันมันล่มลงมันตายเลยดิ
บ่แน่แล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่อาจสิแตกสามโตก็ได้
สร้าง แต่แต่ว่าสร้างสร้างสร้างตายไปดิ เคาะล่องบ่หลายบาทดินี่นี่มื่นกับกับแม่นความเพิ่นดิ
บาทเดียวเลยบ่
จ้ะ
อืม
ประมาณหลายบาทอยู่ดิมันยังไปล่มมันก็สักตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ
บัดนี้ก็ปรากฏว่าหลายบาทอยู่นะเอามันยุงสั่นล่ะบัดนี้ก็ มือก็เป็นหาเพิ่นว่า มือเป็นหาหัวสร้างนี่ก็เป็นหาเป็นหกสร้างก็เป็นเก้าเพิ่นเลยว่า ห้าเก้าหกว่าซั่นโตก็ไปเขียนไว้บัดนี้ ปล่อยไปตั้งแต่ตีหาบุเจนเท่าปันเนี่ย
อืม
เด็กเล่าพัฒนาน่ะแตกอีละงวดนี้ก็ได้
อ๋ออันนั้นเป็นเล่าว
จ้าอันนี้อันนี้อันนี้เว้าเลี้ยงเล่าดินี่นะ
ความความฝันเป็นเล่าว
วันนี้เว้าเลี้ยงอันนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วนี่บัดนี้เอาเว้าแล้วเนาะอันนี้เว้าวันนี้
ครับครับ
เอาเขียนรถ
อ่ารัฐบาลไทยเนี่ยมีตัวใดแน่
จ้า รัฐรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยกะ โอ้บางหนึ่งเรียกเล่านี่วิ่งเก็ตเนาะตัวเดียวคูรูเนาะหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม เขาเลขวิ่ง
บ้านนี้
ไทยมีวิ่งบ่แม่ตี
มีตัว
จ้าเอาวางมาเลย
แปด แปดกับศูนย์
วิ่งแปดกับศูนย์
จ้า แปดกับศูนย์จับคู่ ห้าเจ็ด เห็นท่านบ่
เดี๋ยวใจเย็น
ให้พศก่อนรถศาสตร์เติบพศ
อืม
<laughs> ผู้เฒ่ารถสมอง
หาเท่าใดก่อน
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดบ่
จ้ะ สองแปด
สองแปด
แปดสาม
แปด
สี่สอง
สี่สอง
สามศูนย์
สามศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สามเจ็ด
สามเจ็ด
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
สามเก้า
เลขไทยมั้งครับนี่
จ้ารัฐบาลไทย วันที่หนึ่งพฤศจิกา
สามเก้า
อันนี้ก็สามสามตัวแล้ววันนี้เด้อ สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ด ห้า
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
จ้ามีเท่านี้ล่ะ มันนี้เอาตัวมากอยู่บ่
สามตัวให้สองหางเนาะค่ะ
เอาตัว
<laughs> จ้า ให้สองหาง
ตัวมากตัวเน้นตัวนัก
สามตัวสองหางวิ่งวิ่งเน้นเน้นตัวใดเด็กวิ่ง
เน้นเน้นเน้นแปด แปดรองสาม
ลองสามหรือลองศูนย์
โอ้รองศูนย์ตัวลืม
มันเป็นศูนย์ครับ
ไปเลยเป็นศูนย์ละนี่ละเขียนไว้อยู่นี่
เด่นแปดเนาะ
จ้า
ตัวมักตัวชอบ
ตัวมากตัวสอบก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สามศูนย์
สามศูนย์
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
นี่แหละตัวมาก
หาหาง
หาหางคือเก่า
อันนี้ละพอประมาณ
มักคักเอลิ
จ้า มักมักคักอีหลีบ่จ้า
ครับ
เอาเอาเอามักคักอีหลีอยู่บ่
เอาครับเอา
เอา
ค่อยค่อยมาโค้งสุดท้ายก็ได้
อืม
เอาเอาเอา
หรือสิเอา
ค่อยมาโค้งสุดท้าย
มักคักอีหลีเอา
อืม
เอามักคักอีหลีก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
จ้า สะสามตัวนี่ก็ สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้ามันมอง
สี่เจ็ดห้า
จ้า
เอา
นี่มักคักละมักแต่ตองวดละ
จ้าสามเก้าบอกไปเฮ้อวังหนึ่ง
บอกแล้วจ้า
บอกพี่จ้า
จ้าเอาครบละ
มักคักมักสุด
มาคักมักสูดเออว่างในจะเคลียร์ให้ได้เศร้าเบาเนี่ยอันนี้ก็ได้
มันเห็นในนี่แล้วจ้า
อืมเพิ่นเห็นในนี่ละ
เป็น เป็นเห็นละ อย่าว่าอันนั้นอหย่างมันโดนว่าอันเฮ็ดคำคมเหมือนกันเนาะป้าดมันศักดิ์สิทธิ์ปานนี้จักว่าไปได้มาแต่ใส่คำคมเนี่ย
อืม
เอาอันอัน
จะได้มาใส่ละครับจะได้มาใส่ละคำพูด
แต่สมว่าซั่น จาก คิดไปนอนไปคิดไปจังซี่แม่สิหาคำคมมันม่วนคำก่อนมันม่วนว่าซั่นออก YouTube ก็น่าว่าซั่นว่าน่ะ บัดนี้ก็ สิปล่อยโอ้สิออกคำคมวางสิสิ
เอาตรวจเบิ้ง
ไปสิเป็นจ้าเป็นโม ถืออยู่ดอก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยต่องวดเด้อ
มักทุกตัวบ่
จ้า
รัฐบาลไทยต่องวดเลย
สองสาม ถืออยู่ดอกถืออยู่
เอาแต่ถูกแล้วยก
ครบแล้วเนาะจ้ะ
ยกหวานแม่ตียกยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งบานน่ะมาทั้งพี่ก้อนก็ได้จะหมุนไปพุ่น
ถูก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  จ้ะ มันทีลงบ่ล่ะ มันทีมันทีลงไป
ลงจ้าวันที่ลงแล้ว
อืม
ตรวจสอบมัน
เอายกมาทั้งพี่ก้อนแม่ตีเออโอเคครับ
สอบ
อ่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ
เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี เอ้ยแม่ตีก็บ่รู้จักว่ามันสิเป็นตัวใดเลขร้อยตัวเนาะ
อันนี้ก็คำนวณตามสูตร
ก็เฮ็ดคำนวณไปตามสูตรแล้วจ้ะ
จ้ะ
เห็นสัตว์บ่
เอาแคปหน้าจอครับแคปหน้า
บอกเด้อกันบ่สัตว์
จะจะเลื่อนฟังทีเลยจ้ะ
จอ
แม่ตีบ่จักได้ว่าตรงไผบ่ตรงไผ
อ๋อ
จ้ะเดี๋ยวค่อยๆ
<laughs> บอกเอา
จ้ะค่อยๆค่อยๆหมุนนะแม่ค่ะ
จ้ะ
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มักพิเศษก็คือหาเจ็ดสามตัวก็คือสี่เจ็ดห้าเนาะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ล่องกับสามศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สามเจ็ดนะคะสามตัวให้สองหางเนาะค่ะ
จ้ะ
ไปฟังคุณเลยค่ะ
มาพี่แม่ตี